สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมอยู่กับพี่ดีกับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คนด่าผี เอ๊ะเป็นไงทุกคนเราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Baldi Basic Horror Edition Remaster นะฮะ ก็อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะก็เป็นเกมที่มีครูคนหนึ่งเนี่ยได้กลายเป็นหน้าร่างคล้ายเหมือนปีศาจแล้วแหละแต่ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมต้องมาเจอเรื่องนี้ได้ยังไง ก็ขอโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะอันเนี้ยมีการจับสแกนนะฮะ ก็ต้องเอาให้ผ่านเลยฮะเพื่อที่ไม่ให้ความน่ากลัวนะครับไม่เสียเวลานะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งที่ช่องฉัตรชัย นุชเวชด้วยนะครับแล้วก็ไปดูกันเลย ไป โห แต่ no escape ไม่มีทางออก endless mode ก็คือไม่มีที่สุดนะก็คือเก็บเล่มให้ครบให้ได้เยอะที่สุดอะ ถ้าครบเก็บ story mode ก็คือเก็บสมุดโน้ตบุ๊กให้ครบ7เล่มแล้วก็ไปหาทางออกแล้วก็ชนะเลยนะฮะ นี่คือหน้าครูบอดี้นะครับ ยิ้มแฉ่งเลยโอเคไปไม่เสียเวลา โอ้ เป็นเกมครูบอดี้ที่ horror มาก
Oh.
มาเล่นซ่อนแอบกันน้อง คลิกซ้ายดิ กด shift นะเพื่อวิ่ง spacebar เพื่อหันหลังนะผมขอเกิดสั้นเลย
Now it's time for everybody's favorite. You're doing fantastic. I can't believe it. You're in. You got it.
มันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ คุณครูทำไมคุณครู โอ้นี่ให้เอากระสุนลูกซองมา แต่ครูก็ยังเน่ยิ้ม ครูเล่นน้ำท่อมมาเยอะหรือเปล่าวะนี่ โอเคไป
Problem 1. You're doing fantastic. Good one.
โอ้โหน่ากลัวเลย เอาแล้ว กูกำลังจะตุยตูดแล้ว ไม่มีเฟอร์ไพรส์มาผ่าผมนะ ถ้าโดนเนี่ยจบเลยเล่นใหม่อ่ะ เพราะมันเป็นตัวเดียวอ่ะโคตรน่ารำคาญเลย เสียงครู นั่นไงเห็นครูไม่ทาหาคำแม่งมาพอดีเลย โอ้ เอ้ยวิครูใหญ่ โอ้ตะกี้เกือบโดนแล้วตะกี้นี้ ห้าวิ่งจบเลยนะ ตายได้เลยนะน่ะไม่จับเข้าห้องนะ จับเดี๋ยวจับสแกนอย่างเดียว ไม่ ผมจะไปหามัน โอ้ยครูใหญ่ beautiful โคตรน่ากลัวเลยครูบอดี้นี่ สวัสดีคุณต้องการเล่นกับฉันไหมฮัลโหล ไปดูนะ รอครูมาแป๊บ หันหลังด้วยนะเพราะว่าทุกท้าจะวาร์ปไปเลย วาร์ปไปหาครูบอดี้ดีกว่า ต้องกดที่ขวา เสียเฟิร์สอีกแล้ว ทำไมเฟิร์สชอบมาหาผมตลอดเลยเนี่ย เฟิร์สไฟอยู่ไหนวะนะ โอ้โห โอ้ยครู เดี๋ยว แป๊บ ครู ขอโทษครู สวีปมา สวีปไม่เก็บห้อง ครูใหญ่ เอ้า เฟิร์นมาไงอ่ะเอากูตายเลย โอ้ เล่นใหม่แก
Oh. Now it's time for everybody. Great job. That's great job. Great job. That's right.
เฟิร์สมายังไงอ่ะผมไม่ได้ ผมก็ว่าเสียงทำไมมันอยู่ใกล้ๆวะ จะบอกนะสวีปกวาดมาหาเฟิร์สไพเลยอ่ะ แปลกละ
Problem one. Good one.
โอ้ยโอ้ ไอ้พวกนี้ก็รู้ดีกันจริง โอ้ผู้ใหญ่ทำไมริมฝีปากย้อนสอนกลับอย่างนั้นน่ะ จะไปมาหาหลังวะ ไอเด็กกระโดดเชือก โอ้โห ตรงเลยเหรอ โอ้ยอย่าครู ใหญ่มาเมื่อกี้ เอ้าทำไมเสียงกิบจังวะ โอเคครูตีละ เอา แล้วเห็นได้ไงอ่ะ โอ้โหครูใหญ่นี่ก็ฉลาดเนาะ เออทั้งเฟิร์สทั้ง พิวตี้ฟูลแล้วนะ
Oh. Now it's time for you're doing fantastic. Haha, you got it. You're doing fantastic.
เริ่มไม่ไหวแล้วนะ
Problem one. Haha, you go.
ฉันมาแล้วนะ ไม่ต้องมา ครูอะไรก็จะมาเล่นซ่อนแอบ นั่นไงครูไม่คาคำมันตามมาเลย ตอบแม่งเลยข้อ3ไม่ต้องตอบอะไรละ speedrun ให้เร็วที่สุดเลยอะดิ ทำไมเสียงไม้เรียวครูนี่มันเปลี่ยนไปแล้วนะ อีกแล้วเหรอ เสียงอยู่ไหนวะ โอ้ย 14โอเค เสียงเฟิร์สอยู่ไหนวะเนี่ย ฟังให้ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย โอ้โหครูใหญ่มาอีก ใจเย็นครู โอ้วิ่งแล้วครู เดี๋ยวนะ13ป่ะน่าจะจำผิดถูกแล้วถูกแล้ว เกือบผมว่าผมนึกว่า12ไงพอตอนแรก6 บวก 6ต้องเป็น12เฮ้ย ไม่เสียงไม้คู่มันดูใกล้อยู่ โอ้พี่ ครูใหญ่มาหรือเปล่าเราวันนี้ ไปแล้ว
No running in the hall.
รู้เก่งจริงๆโอ้โห มาถึงยันโรงอาหารเลย
Oh. Now it's time for I can't believe you're doing fantastic.
ผมจะสปีดรันเรื่อยๆอ่ะดิ
Problem 1. Great job. That's right. You're
Playtime ไปกับถุงเท้าเลยนะตะกี้เนี้ย ไอ้ไง First Prize มาอีกโอ้โห ที่จริง First Prize ต้องอยู่ตรงนี้ดิ แล้วไปทำอะไรตรงนู้น โอ้แปลก นั่นไงครูใหญ่ ครูใหญ่อย่าเพิ่ง ถ้าครูใหญ่เห็นนี่จบเลย ตายรัวๆตะกี้ครูบอดี้เข้าใกล้แล้วด้วยตะกี้นี้ เมื่อกี้ครูใหญ่ไปแล้ว ผมต้องวิ่งให้เร็วที่สุดครับ เมื่อกี้เฟิร์มพายหรือเปล่าผมได้ยินเสียงอยู่ นั่นไงผมว่าแล้วจริงด้วย โอ้ยคุยเร็วจังวะ ไอ้ โหเฟิร์สไพมาอีกจะไล่ยังไงนะเนี่ย หัวจะเอ๋ เฮ้ย โอ้ครูใหญ่โอ้ไม่ผมวิ่งเลยอ่ะทำไมครูใหญ่ใจร้ายผมอย่างเงี้ย ทีริเพิลครูใหญ่ ครูใหญ่ ครูใหญ่ครับผมขอวิ่งหน่อยนะแป๊บนึง จะเก็บสมุดครับ แป๊บนะ โอ้ ไม่เร็วครู ดังเกิน เฮ้ย เอา แล้วโอ้โหเมื่อกี้ถุงเท้าหน้าเปลี่ยนด้วย โอ้โห นี่มันเป็นอะไรแล้ววะเนี่ย ที่นี่ไม่ใช่ มันไม่ใช่นั่นแล้ว ต่อเลยจังหวะเนี้ย โอเค โอเคผ่านแล้วเว้ย ผ่าน สำเร็จแล้วเว้ย โคตร